นักวางแผนการเงิน CFP คืออะไรครับ
ก็คือคนที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็สามารถให้คำปรึกษาได้ในเรื่องของการวางแผนการเงินเนาะรวมถึงพวกแบบแผนการใช้ชีวิตต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเงินทั้งหมดอย่างบูรณาการด้วยนะไม่ใช่มิติใดมิติหนึ่งค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นนักวางแผนการเงิน CFP ครับ
จริงๆอะค่ะปัจจุบันมันก็มีแบบคำว่าที่ปรึกษาทางการเงินเนาะหรือว่านักวางแผนทางการเงินทีนี้การที่เรามีคุณวุฒิตัวหนึ่งอะค่ะที่มันเป็นคุณวุฒิแบบสากลระดับโลกเนี่ยเข้ามาการันตีอะว่าเราเป็นนักวางแผนการเงินนะแล้วก็มีคุณวุฒิเนี่ยจะสะท้อนถึงมาตรฐานนะคะมาตรฐานที่แบบเราถูกฝึกถูกเรียนมาให้เข้าใจบนหลักการเดียวกันมันก็เลยเชื่อว่าคำว่านักวางแผนการเงิน CFP มันจะสร้างถึงความแบบมั่นใจอะความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่มารับคำปรึกษาได้ดีกว่าค่ะ
คุณคิดว่าคุณวุฒิวิชาชีพนักวางแผนการเงินเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณยังไงบ้างครับ
ในส่วนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะทันทีที่เข้าไปเรียนเนาะยังไม่ทันต้องมี certificate อะไรนะคะองค์ความรู้เหล่านั้นน่ะสามารถนำมาใช้ได้ทันทีแล้วยิ่งเรียนครบอะค่ะทุกองค์ความรู้อะมันจะยิ่งสามารถนำมาใช้ต่อเนื่องกันได้แล้วแนนก็เอาความรู้เหล่านี้มาใช้กับตัวเองมันยิ่งทำให้เห็นภาพชีวิตแล้วก็เป้าหมายของเราแล้วก็ทางออกของชีวิตเราอะชัดเจนมากๆเลยค่ะ
แล้วคุณแนนเอาองค์ความรู้ไปเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นได้ยังไงบ้าง
ก็นำแค่ความรู้พื้นฐานตรงนี้แหละค่ะนำไปออกแบบวางแผนแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาให้คนที่เขามีปัญหาเนาะคือทันทีที่เรารู้ปุ๊บเราก็ลองทำของเราไปแต่ในระหว่างนั้นนะคะเราก็เอาคนอื่นอะมาลองทดสอบด้วยเหมือนกันแล้วก็ดู feedback อะว่าในความรู้ของเราอะได้ช่วยเขาไหมอย่างเงี้ยค่ะมันก็หลายๆคนก็ตอบกลับมานะว่าขอบคุณมากๆเลยนะที่แบบนำความรู้ตรงเนี้ยมาช่วยแก้ปัญหาได้จริง
นักวางแผนการเงิน CFP มีส่วนช่วยสังคมไทยได้ยังไงบ้าง
มีส่วนช่วยมากมากเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นความหวังเนาะของคนในประเทศไทยเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าเราจะดูจากปัญหาในอนาคตและแนวโน้มของปัญหาส่วนใหญ่ปัญหาพื้นฐานทั้งหมดในประเทศไทยอะค่ะมันเกิดจากปัญหาทางด้านการเงินทีนี้คนที่มีความรู้ทางด้านการเงินนะคะถ้าเปรียบเทียบในสังคมอะมันยังน้อยนิดมากๆเลยการที่เรามีองค์ความรู้ที่ครบถูกต้องถูกทางอะค่ะแล้วสามารถนำออกไปเหมือนต่อยอดแล้วก็ช่วยกระจายตรงนี้ค่ะแนนมองว่าคนละไม้คนละมือถ้าความรู้เหล่านี้มันไปถึงอะค่ะแนนมองว่าสุดท้ายอะการเปลี่ยนหนึ่งองศาที่เราออกไปอะมันจะเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตค่ะ
รู้จักหลักสูตรนักวางแผนการเงิน CFP ได้ยังไงครับ
ทันทีที่สนใจนะคะก็หาข้อมูลเนาะแล้วโชคดีมากเลยที่ตอนนั้นอะ ThaiPFA อะค่ะไปเปิดสัญจรอะที่ขอนแก่นครั้งแรกมันเลยตอบโจทย์ไงแบบคนต่างจังหวัดยังไม่อยากเข้ากรุงเทพอะค่ะก็เลยตัดสินใจเรียนที่ ThaiPFA
ความคาดหมายในการเรี CFP คาดหวังอะไรบ้าง
ตอนแรกก็ยังไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่พอเข้าไปนั่งเรียนอะค่ะในโมดูลที่1แล้วไปเจออาจารย์ปิงสอน ตอนนั้นพออาจารย์ปิงอะค่ะพูดคำว่าเราจะต้องมีความรู้ แล้วเราจะต้องนำความรู้เนี่ยไปช่วยเหลือสังคม แค่นั้นแหละค่ะขนแขน ลุกแบบนี่แหละค่ะคือจิตวิญญาณคือแบบแค่คำนั้นคำเดียวอะมันทำให้เราตัดสินใจว่าเราต้องไปต่อจนจบและเราจะต้องเป็น1ใน350คนแรกในประเทศไทยให้ได้
สิ่งที่ได้รับในการเรียน CFP มีอะไรบ้างครับ
สิ่งที่ได้รับนะคะมันก็จะได้รับในเรื่องของกระบวนการคิดนะแล้วก็เครื่องมือในการออกแบบสร้างแผนการเงินจริงๆอะค่ะเคยมีประสบการณ์เรียนในมหาวิทยาลัยเนาะในวิชา Finance ตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าเข้าใจเรื่องของการเงินในระดับหนึ่งแล้วแต่เอาเข้าจริงอะค่ะพอมาเรียนในหลักสูตร CFP เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าแค่ทฤษฎีอย่างเดียวมันไม่พอนะมันยังต้องปฏิบัติแล้วก็มีการเรียนเพื่อรู้อีกเยอะแยะมากมายเลยอะค่ะกว่าที่จะออกมาเป็นแผนการเงินเล่มหนึ่งได้ค่ะ
แรงบันดาลใจในการเรียนหลักสูตร CFP คืออะไร
ที่ตั้งใจมาคือมาเพื่อตัวเองก่อนเลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าอยากที่จะมีความรู้ที่ถูกต้องนำไปสู่เป้าหมายที่ถูกทางของตัวเองให้สำเร็จมันก็เลยเป็นสิ่งที่แบบทำให้เราแบบจะต้องไปเป็น CFP ให้ได้แล้วต่อมาค่ะก็น่าจะเป็นคำสอนของอาจารย์ที่บอกว่าพอเราทำได้เรามีความรู้อ่ะเราต้องออกไปช่วยเหลือสังคมให้มากที่สุดมันยิ่งตอกย้ำอ่ะว่าแบบฉันจะต้องทำเพราะว่าฉันตั้งใจ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ